วันนี้เราจะพาเช็คสมาชิกแมวเหมียวของเราว่าทั้งหมดมีกี่ตัวนะคะ นี่หนึ่งตัว ตัวนี้เป็นชุดลูกกำพร้าลูกแม่ดากี้ ลูกแม่ดากี้ทั้งหมดสี่ตัว รอดทั้งสี่นะคะ แม่เขาออกไปหากินตอนกลางคืนแล้วไม่กลับมา เขาเพิ่งได้อายุแค่ยี่ยี่สิบวันแล้วแม่ทิ้งไปนะ แต่รอดทั้งสี่นะคะ นี่คือตัวที่หนึ่ง เราไม่ได้ตั้งชื่อทุกตัวนะ เราจำไม่ได้เยอะมาก อุ้ยวิ่งลงข้างล่างแล้วตัวดำ <laughs> นี่ตัวที่สองเอาตามไปดู นี่ตัวที่สาม นี่ตัวที่สี่เอาตัวที่ห้ากระโดดลงไปแล้ว ไปไหนอะไปไหน ตัวที่ห้ากระโดดลงไปข้างล่างแล้ว <laughs> ตัวที่ห้าไปข้างล่างแล้วนะคะ เนาะร้องอยู่ข้างล่าง นี่ตัวที่หก นี่สองพี่น้องหยอกกันเจ็ดแปด เก้าสิบแม่กับลูก สิบเอ็ด ตัวนี้มีลูกสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้า <laughs> สิบหก <laughs> ตัวนี้น่ารัก สิบเจ็ด ตัวนี้น่ารักตัวดำเรียมสวยงามมากคอสีขาว <laughs> เออ วันนี้เรามาตามดูสมาชิกของเรา อากาศมันร้อนเขาไม่ไปไหน เขาพากันนอนอยู่บนบ้าน ร้อนมากอากาศร้อนมาก นอนอยู่บนบ้านยอกันอยู่บนบ้าน โห ร้อนกว่าทุกวัน แต่ฝนไม่ตก สิบหกสิบเจ็ดตัวนะคะ มีลูกอีกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้มีลูกท้องปุ้งนะ ได้เดือนกว่าแล้วนะคะ ท้องโย่แล้วอีก อีกเดือนเดียวนะเนี่ย ก็จะคลอดแล้วนะ ท้องโยแล้วนะ รู้เลยว่าท้องโยนม ดูนม ท้องโย มีลูกแล้ว สีเหมือนแม่ดา ไม่ใช่ดากี้ สีเหมือนแม่ลิลลี่ เขาเป็นลูกของแม่ลิลลี่ แม่ลิลลี่ตัวนั้นนอนอยู่ให้ลูกกินนมอยู่ ดูดูเข้าไปเข้าไปฉี่ไปเยี่ยวในห้องน้ำนะนั่นนะ เขาไปเยี่ยวนะคะ เขาไปหาที่เยี่ยว ไปเยี่ยวในห้องน้ำ โอ้ยหยอกกันหยอกเข้าไป อากาศร้อนๆเขาจะอยู่อย่างนี้แหละ ตัวในหิวก็จะมากินนะคะ เราเอาอาหารเม็ดใส่ไว้ตลอดไม่ให้หมดนะ พอจะหมดก็จะมาเติมเติมเติมนะ แต่ข้าวเราจะให้เช้าเย็นนะ ชามข้าวเขานะสีฟ้าๆนี่ เราจะคลุกข้าวให้เช้าเย็น แต่อาหารเม็ดอ่ะมันจะเหมือนเป็นขนมเขาเลยนะ เขาหิวเมื่อไหร่ ไม่ใช่เซเว่นนะ แต่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะ <laughs> ชีวิตแมวเหมียวของเรานะคะ พาดูพา พานับพาอัปเดตว่าสมาชิกเรามีกี่ตัวนะคะ คลิปนี้